ที่ได้รับการสนับสนุนนะ คนรักของคุณตำแหน่งคนรัก ได้ไพ่ Empress กับราชินีเหรียญนะคะตำแหน่งคนรักของคุณผู้อ่านมองว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนแบบเป็นคู่ที่ดวงสมพงษ์นะคะดวงสมพงษ์แต่งงานกันแล้วอยู่กันแล้ว ชีวิตของคนรักของคุณมีแต่ได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ได้เงิน ถึงแม้จะตกงานออกจากงานแต่ได้เริ่มต้นเลย อีกครั้งหนึ่งไม่ต้องรอตกงานอีกไม่ต้องรองานนานมากอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ได้เงินก้อน มีเกณฑ์การที่มองกันในเรื่องราวของการมีเด็ก มีเกณฑ์การไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อให้มีเจ้าตัวน้อย มีเกณฑ์การที่ไปทำบุญนะคะ หากคุณมองในเรื่องราวของการมีบุตรมีลูกแล้วมียากต้องทำกิฟต์นะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ได้ทำกิฟต์นะ มีเกณฑ์ได้เขาเรียกว่าบางคนมีลูกยาก อาจจะต้องไปพบหมอไปดูในเรื่องราวของ สุขภาพนิดนึง แต่มีเกณฑ์ได้นะคะ มีเกณฑ์ได้ลูกแฝดด้วยนะคะ บางคนมองลูกมีเกณฑ์ได้ลูกแฝด แต่อาจจะไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ หรือบางคนนะคะ ผู้อ่านมองว่าบางคู่ไม่ได้มองในเรื่องของการมีลูก แต่มีการไปขอการรับเลี้ยงบุตรมาเลี้ยงนะคะสำหรับคนมีคู่ แต่ต้องบอกว่าการเงินการงานของคู่ชาวราศีกรกฎเด่นมากๆ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นชาวราศีกรกฎอาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าก็ได้นะ อาจจะสลับกันนะคะ คู่ของคุณหรือตัวคุณโดดเด่นในเรื่องของการเงินการงานมีความสุขมาก มือที่3ไม่มีเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นคุณไว้ใจคนรักของคุณได้เลยนะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลย และเราค่อยมาดูกันว่าในคลิปที่ผู้อ่านกำลังจะทำในครั้งหน้าเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นแค่เหมือนแบบเรามาพูดคุยกันแบบเบื้องต้นเฉยๆนะคะ เรามาดูกันค่ะเพื่อนๆว่าคราวหน้าจะเป็นอย่างไร ในคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe กับผู้อ่าน เรามาเจอกันคราวหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ